คนค้นคน
อันนั้นเป็นน้ำตาลโมลาดกับจุลินทรีย์ที่เราผสมไว้แล้ว จริงๆแล้วหัวใจของการทำปุ๋ยหมักเนี่ย ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลโมลาด เพราะน้ำตาลโมลาดเป็น น้ำตาลที่มีความหวานที่จุลินทรีย์สามารถเข้ามา กิน เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์จะกินน้ำตาลกินลำเป็นอาหาร อยู่ในอินทรีย์วัตถุ ขยายพันธุ์ด้วยการแตกเซลล์และย่อยสลายอินทรีย์วัตถุมาเป็นอาหารพืช นี่คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นวิธีการทำของเราด้วยตรงนี้เราจำเป็นต้องใส่กากน้ำตาลโมลาด เพื่อจะได้เป็นการล่อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำปุ๋ยหมักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมู ที่เหม็นๆมา ถ้าเราผสมแล้วเนี่ยเราใส่ด้วยกากน้ำตาลและจุลินทรีย์เนี่ยรับประกันได้เลยว่าไม่มีกลิ่นเหม็น เพราะอะไรเพราะว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์จะเข้ามากินน้ำตาลก็จะมาครองพื้นที่ ส่วนจุลินทรีย์ที่เป็นโทษก็อยู่ไม่ได้กลิ่นเหม็นมันจึงหมดก็กลายเป็นกลิ่นที่ดี ต่อไปเราจะเอาละอองข้าวใส่ อันนี้เป็น จุลินทรีย์ที่กากอ้อย เราใช้ต้นอ้อยที่มีน้ำยังไม่ได้คั้นเอามาย่อย
อันนี้คุณอาก็เอาไปทั้งเนื้อทั้งกากทั้งอะไร
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์น้ำเราก็เอาไปใช้ด้วย ขาวๆนี่ก็คือในน้ำมะพร้าวเนี่ยน้ำมะพร้าวแกงจากท้องตลาด มันจะมีจุลินทรีย์ที่ดีที่สุด คือเป็นจุลินทรีย์มีประโยชน์แล้วมันก็จะเกิดฮิวมัสขึ้นมา อันเนี้ยเราเรียกว่าฮิวมัส เพราะฉะนั้นถ้ามันไปโดนใบพืชเนี่ยใบพืชจะได้สารอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบมองให้เห็นภาพว่าขี้มันขนาดนี้ตัวนี้มันก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขาทำหน้าที่ก็คือเอานี้ผสมลงไป ครับ อันนี้คือหัวเชื้อ นะครับ หัวเชื้อจากรกหมูของเรา เพราะฉะนั้นหัวเชื้อเมื่อมันมีแต่น้ำดำๆเนี่ย เราเรียกว่าจุลินทรีย์เข้าสปอร์แต่ถ้ามันได้น้ำมะพร้าวเป็นอาหารเมื่อไหร่มันก็จะขยายเซลล์แล้วก็แตกสปอร์เยอะมากเลย ถ้ามันมีความชื้นมันมีน้ำตาลถึงจะทั่วไม่ทั่วเดี๋ยวจุลินทรีย์มันเดินเอง นี่ก็คือพอเราผสมแล้วเนี่ยอันนี้เราใส่ขี้เถ้าแกลบหรือว่า แกลบดำแล้วเราก็เอาอินทรีย์วัตถุที่ยังแห้งอยู่ผสมให้มันเกิดความชื้นให้ได้อย่าให้มันเปียก แต่ถ้ามันเปียกเนี่ยปัญหามันก็คือมันจะไม่เกิดความร้อนแล้วก็มันไม่มีการย่อยสลาย
นี่อันนี้หมักไว้นานหรือยังครับ
อันนี้ก็หมักเป็นเดือนแล้วครับ
ยังร้อนอยู่เลยเหรอครับ
ร้อนเพราะร้อนแดดร้อนเพราะร้อนแดดอยู่นะครับ
อ๋อร้อนแดด
เราจะเห็นว่าถ้าเราคุยไปสักพักนึงไปใช้ได้เลย นะครับ ถ้าเรามองได้สายตาเปล่าเราจะเห็นว่าความขาวของจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีทั่วไปหมดอะ
ครับเนี่ยครับนะฮะ
ครับ อินทรีย์วัตถุที่มันเกิดกระบวนการสารอาหารแล้วเวลาเราเอาไปใส่ในดินแล้วเรารดน้ำจุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็จะมาอยู่อาศัยในนี้
ครับ
แล้วก็มาย่อยสลายเป็นฮิวมัสสรุปแล้วเนี่ยการทำ กสิกรรมไร้สารพิษหรือใช้อินทรีย์วัตถุเนี่ยต้องมีความเข้าใจเรื่องอินทรีย์วัตถุก่อนว่ามันมีสารอาหารอะไร แล้วเราต้องมีการผ่านกระบวนการหมักให้ชัดเจน ให้รู้ว่าการที่เราหมักเนี่ยถูกต้องหรือไม่ ปริมาณน้ำมากเกินไปไหม
นี่ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ถึงจะใช้ได้ดี
ขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าเราจะรีบใช้หรือเรายังไม่ได้รีบถ้าเรารีบใช้เนี่ยผสมเสร็จแล้วใส่ถุงปุ๋ยเลยเนี่ยใส่ถุงแบบนี้เลยเนี่ย15 วันสามารถใช้ได้เลยครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรายังไม่ใช้เราก็ กองไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปใส่ถุงปุ๋ยเวลาเสร็จแล้วก็จะมาคุยตอนนี้อายุเวลาเดือนนึงเนี่ยมันใช้ได้แล้ว
อืม
แต่ที่มันร้อนเพราะหนึ่งเราอยู่ไว้ที่แดดแล้วก็เราคลุมพลาสติกแต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เราก็เคลียร์มาพอมันเย็นปั๊บเรากรอกใส่ปุ๋ยแล้วก็ไปใช้ได้เลย
ครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับ นี่ดูในมือที่
<laughs>
อาธงถืออยู่นะครับ
ตอนนี้แล้งสุดๆแล้วก็ร้อนจัดๆซึ่ง เราสามารถ ปลูกผักกาดอันนี้ พูดก็จะว่า
ครับ
มันเหมือนกับ เราปลูกเต็มแปลงแล้วต้นที่ใหญ่ๆโตๆเราถอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือแต่แบบเศษแล้วอะ
เหลือแต่ที่ไม่ค่อยสวยแล้ว
เหลือแต่เศษแปลงแล้ว ครับ ไม่ค่อยสวยแล้วครับ
นี่ระหว่างที่ปลูกนี่ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นมาแบบนี้แหละไม่เคย
ไม่เคยครับเรามองถึงเรื่องของอินทรีย์วัตถุจะให้มันร่วนซุยจะให้มันมีสารอาหารเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ทั้งนั้นเพราะว่าทุกวันนี้ฉีดยาฆ่าหญ้า
ครับ
แล้วก็เหมือนกับถอนหญ้าทิ้งแล้วดินก็ตากแดดเขาเรียกว่าดินเปลือยครับผมเมื่อดินเปลือยเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องของโรคราที่เป็นโทษเพราะฉะนั้นเราต้องการราที่เป็นประโยชน์ก็คือต้องมีอาหารก็คืออินทรีย์วัตถุ
ดินเปลือยครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องทำ
เพราะฉะนั้นนี่มันก็ช่วยไม่ให้ดินไม่เปลือยดิน
ใช่ครับ
ช่วยห่มดินด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้คนทั่วไปเขาก็จะมองว่า มันไม่แย่งอาหาร
ถูกต้องครับเขาคิดตรงนั้นเลยครับแม้กระทั่งปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเนี่ยคิดว่าหญ้าเป็นแย่งอาหาร
ครับ
ถ้าเกิดเราทำอินทรีย์กับเคมีมันแตกต่างกันแต่ถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยให้คุณรู้เลยว่านั่นคือเขาช่วยทำให้อาหารเกิดขึ้นก็คือจากที่อินทรีย์วัตถุเนี่ย
ครับ
มันถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายถ้าตราบใดที่อินทรีย์วัตถุไม่มีหรือว่าร่มเงาไม่มีจุลินทรีย์ตัวนี้ก็อยู่ไม่ได้เมื่ออยู่ไม่ได้มันก็ไม่มีตัวไหนที่จะไปย่อยอินทรีย์วัตถุมาเป็นอาหารพืชเพราะฉะนั้นร่มเงาเป็นตัวสำคัญจุลินทรีย์ต้องมีความเหมาะสมที่จะเกิดเชื้อราก่อนถ้าตราบใดที่ไม่มีเชื้อรายังไงพืชดูดกินไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการทำของเราไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ต้องมีราขาวไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักต้องมีราขาวเมื่อใส่ลงไปในดินแล้วต้องเกิดราขาว
ครับ
นั่นแหละครับ
มันถึงจะสร้างไอ้สภาพแวดล้อม
มันถึงจะสร้างอาหารถูกต้องครับผม
นี่ อาจารย์ธงกำลังพาเรามาดูร่องที่กำลังจะเตรียมไว้ จะปลูกอะไรครับอาจารย์ร่องนี้
ร่องนี้เราจะ
เนี่ยร่องนี้ใช่ไหมครับ
หว่านผักบุ้ง
คือเดิมเนี่ยร่องนี้ก็จะมีสภาพแบบนี้
ใช่ครับเป็น
มีหญ้าขึ้น
คะน้า ใช่ครับเป็นคะน้า
ครับ แต่ไม่ถอนหญ้าออก
จะรอเพราะว่าใช่ครับ
ตัด หมกลงไปเลย อันนี้พอตัดหญ้า
แล้วก็เราจะใช้รถตีดินครับผม
ลงแบบนี้แล้วเดี๋ยวทำยังไงครับ
แล้วก็เอารถมาถึงตีดินเลย อันนี้พอเราตีแล้วเนี่ยมันจะเป็นสภาพอย่างนี้เลยครับ
ครับคือตีสักสองรอบ
ใช่ครับต้องตีสองรอบครับผมแล้วดูสภาพของเราดินเป็นอย่างนี้แล้วก็ปล่อยสักวันให้แดดจัดๆแล้วก็กอหญ้ามันจะได้ตายอะครับ
ครับ
มันตายแต่ว่ามันยังความเขียวๆก็ยังอยู่แล้วเราก็ตีหมกลงไปเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสารอาหาร พืชต่อไปอีกครับ
ครับ
นั่นก็คือการสร้างเชื้อรา เพราะนั้นอย่าไปกลัวครับถ้าเรากลัวหญ้าเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่
ครับ
นะครับเปลี่ยนแนวคิดใหม่
อันนี้ก็ถ้าตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้
ตอนนี้ ใช่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับผมแล้วก็พร้อมที่จะปลูกได้เลย
นะครับ
ถ้าทำเกษตรเนี่ยเราก็ต้องดูว่าอ๋อดินตรงเนี้ยมันจะมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ ต้นทุนก็คือดินเนี่ยมันมีอินทรีย์วัตถุอยู่เท่าไหร่ถ้าหากว่าเราจะทำอินทรีย์วัตถุที่ใส่ลงไปเพื่อแทนปุ๋ยเคมีเราเรียกว่าสารอาหารพืชจากอินทรีย์วัตถุเนี่ยควรจะใส่มากน้อยแค่ไหนแล้วควรจะเอาอินทรีย์วัตถุอะไรที่มารวมตัวกันให้เกิดสารอาหารแล้วใส่ลงไปให้มันเหมาะกับพืชที่พืชต้องการ
คือมัน มีชื่อเรียกว่าเกษตรอินทรีย์ก็เพราะตรงนี้แหละ
ใช่ครับเราถือว่าอินทรีย์เราเรียกว่าเกษตรอินทรีย์ก็คือเอาอินทรีย์ทุกอย่างเนี่ยมาทำเพื่อเป็นแหล่งอาหารของพืชที่บอกว่าดินเป็นแค่จานข้าวเมื่อเอาข้าวมาใส่จานก็ได้กินข้าวเอาขนมมาใส่จานก็ได้กินขนม
มาใช้ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในดินของเราเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างยึดรากซึ่งมันจะมีองค์ประกอบแร่ธาตุมีอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมอาหารลงไปปั๊บ พืชก็ได้กินอาหาร ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการเตรียมดินที่ดีเนี่ยมันจะช่วยให้เรา ทำง่ายไปอีก 50% เลย
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยดินยังก้อนใหญ่ๆอยู่เลยแล้วดินนี้แห้งเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเลยอ่ะ
ครับ
คุณเอาปุ๋ยหมักไปใส่ละ ปุ๋ยหมักของคุณมันจะถูก drop แล้วก็ดูแล้วแบบ เหมือนกับ มันไม่เข้ากันเลย เพราะฉะนั้นการที่เราทำเนี่ยองค์ประกอบของเราก็คือหนึ่งเราต้องดูดินให้เป็นว่าดินเนี่ยมันพร้อมที่จะปลูกหรือยังแต่ถ้าดินยังไม่น่าพร้อมปลูกเนี่ยอย่าเพิ่งปลูกให้ทำดินให้ดีเตรียมดินให้พร้อมก่อนแล้วก็ค่อยใส่อินทรีย์วัตถุให้ปลูกมันจะได้หวังผล
นี่เหมือนกับอาจารย์เจาะไว้เป็นหลุมขนมครกนะครับ
ใช่ครับพอเราเจาะเสร็จแล้วเราก็เอาปุ๋ยที่เราหมักเอามาใส่
ก็คือตอนแรกเราก็ตีดินแบบนี้แหละใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็เจาะหลุมขึ้นมา
แล้วก็เจาะหลุม
ใช่ครับ
ครับ
พอเสร็จแล้วเจาะหลุมแล้วก็ปุ๋ยมาใส่
ครับ
เดี๋ยวพอใส่ปุ๋ยทีนี้เราต้องมีการคลุกเคล้ากับดิน
ครับ
ทีนี้เวลาคลุกเคล้ากับดินเนี่ยเราก็จะไม่ใช้จอบ
ครับ
เราก็จะใช้เครื่องคลุกเคล้ากับดิน
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราผสมเนี่ยมันจะดีกว่าที่เราใช้จอบผสม
ครับ
ซึ่งมันลงไปลึกมันก็ทำให้สารอาหารรอบหัวมันเยอะเพราะฉะนั้นมันจึงได้ขนาดของหัวพอดีที่เราทำอยู่
กระจายอยู่ทั่ว ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยทำไมไม่ใส่เยอะๆกว่านี้อะไรอยู่นี่ถามว่าแล้วมันคุ้มไหม
ครับ
จุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหนอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้เขาจะมีไอ้มันสำปะหลังที่เขาเอามาโชว์ในงานน่ะ
ครับ
เง่าเดียว30โลเง่าเดียว30โลซึ่งคนไปเก็บข้อมูลมาว่า30โลเนี่ยถามว่าเขาลงทุนทั้งหมดเท่าไหร่100บาท ถ้า100บาทถ้ามาได้30โลถ้าโลละ2บาทก็แค่
60 บาท
60บาทแล้วถามว่าตัว40บาทนั้น คือขาดทุนละเพราะฉะนั้นผมที่ทำเนี่ยผมไม่ได้ทำแบบเวอร์
ครับ
ทำแบบให้เกษตรกรสามารถทำได้จริง
ครับ
แต่ถ้าเราจะทำหลอกกันเนี่ยแล้วก็ให้ได้จริงๆเนี่ยถามว่าโอ้ยทำได้ครับแต่ถามว่าจุดคุ้มทุนจริงมันคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกไม่คุ้มใช่ครับตรงนั้น นี่คือเหตุผลที่ผมพยายาม จะทำให้เห็นว่าเกษตรกร จะต้องอยู่รอดได้จริงด้วยการทำปุ๋ยหมักเองทำน้ำจุลินทรีย์เองแล้วก็ปลูกเองแล้วก็ดูพื้นที่ ดูสิ่งแวดล้อมดูดินดูอะไรถ้าเป็นหมดนี่มันเหมือนกับว่าเราสามารถเดินหมากได้เลยว่าเราจะลงทุนเท่าไหร่รุ่นนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะอยู่รอด